นอนสามนอนสี่ก็ได้นอนสามนอนสี่ โอเคครับพี่สงสัยครับ ครับผมสวัสดีครับ
สาธุสาธุภมาจโรยังพันเตเดชบรมีโสจักขะกุรุภมะเทวะนังยังมหาราชานโมพุทธายะโอมเทวรามจักขะกุรุมหาเทวะสีสีวันนี้เป็นวันดีเทวะทั้งสี่ทิศได้เปิดกล้องละครบวงสรวงบูชาสักการะโอมพระพิฆเนศเทวายังอุปัตตวาโสวหังยังมหาราชานโมพุทธายะขอให้เขาประสบความสำเร็จมีคนนิยมชมชอบทั้งทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกเทวะยังอุปัตตวาอิโตวนังยังพันเตเดชบารมีโสจักขะกุรุภมะโอมพระพิฆเนศรับรู้เทพเทวาสิบหกชั้นวาสิบห้าชั้นดินเทวะรับรู้ขอให้เขาอุดมสมบูรณ์พูนสุขเทวะยังจักขะคิดอะไรสมความปรารถนาตั้งเครื่องเส้นที่บวงสรวงบูชา เทพยดาเอาเลิกเอาชัยเอาความเจริญรุ่งเรืองเทวะยังพร้อมทีมงานนักแสดงทั้งหลายได้กราบไหว้บูชาเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้อิโตวะนังยังพันเตนมัสการพระจันทร์ยังอุปัตตวานมัสการพระอังคารเทวะยังจุตินมัสการเทวะยังพระพุทธยังพันเตนมัสการเทวะ อุวหังโหตุอรหัสสปดีนมัสการเทวะยังโหตุพระศุกร์อุปัตตวานมัสการเทวะพระเสาร์เทวะยังจักขะนมัสการพระอาทิตย์เทวะนังโหตุโคนามะนมัสการพระราหูเทวะยังจักขะ นมัสการเทวะนังพระเกศเทวะยังโหตุพระสยามเทวาธิราชกษัตริย์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปในอดีตทุกๆพระองค์เทวะพระแม่เอ๋ยพระฤาษีร้อยแปดพระองค์เทวะนั่งพระนารายณ์สี่ก้อนเทวะยังจักขะพระอิศวรเทวะนั่งโหตุโคนามะ ทีมงานนักแสดงทั้งหลายปรารถนาบูชาเพื่อความเจริญก้าวหน้าเทวยังจักา สังเยจรูเปกิริสันตาลิเควิมาเนทีเปเกเตภุมาริยันตุเทพเทวาทัพนาคาสันตาสาธุโลเปตุนันตุธรรมวัฒนกาโลอยัมมทันตาธรรมวัฒนกาโล อะยัมมทันตาธรรมวัฒนกาโลอะยัมมทันตาธรรมวัฒนกาโลอะยัมมทันตา ว่าประมังโหตุตุรังสีมหาพรหมสวรรค์ตุรังสามหาพรหมสวรรค์จาตุมมหาพรหมสวรรค์ว่าประมังโหตุดุสิตมหาพรหมสวรรค์เทวยังจักาบวงสรวงเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้ทิศเหนือยังอุปัตตวาทิศตะวันออกเทวะทิศตะวันตกยังพันเตเทวะยังโหตุโคนามะเชิญเทพพยดาฟ้าดินทั้งหลาย ว่าพระมังมารับเครื่องเส้นสังเวยพระพิฆเนศเป็นประธานให้เขาประสบความสำเร็จที่ตั้งใจบูชาบวงสรวงท่านละครเรื่องนี้ให้มีคนนิยมชมชอบทั้งสี่ทิศอิวาปะมังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนและผู้จัดได้ปรารถนาตั้งเครื่องเส้นถวายท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมารับและเครื่องเส้นเหล่านี้ย้อนกลับมาหาเขาให้เขาอุดมสมบูรณ์ด้วยแก้วแหวนเงินทองสมความปรารถนาด้วยเถิดโอมพระพิฆเนศเทวะวาปะมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีโสจักขะตุมหังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนยังอุปัตตวาเดชวาโส โหตุมหาราชาโอมเทวรามจักขะอิติมหาราชาโอมยะสมามิเทวะนังโอมพระสยามินเทวยังจักขะกุรุมหาเทวะ ยังพันเตข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนา อุวะปะมังกราบไหว้บูชาโอมพระพิฆเนศเทวา โสวหังข้าพเจ้าเป็นนักแสดงปรารถนาประสบความสำเร็จมีคนนิยมชมชอบตลอดกาลและนานขอบารมีท่าน ข้าพเจ้าตั้งเครื่องเส้นพีบวงสรวงสวดพระเวทขออัญเชิญท่านมารับเครื่องเส้นเหล่านี้จากข้าพเจ้าทั้งหลายและเปิดทางให้ข้าพเจ้าทั้งหลายประสบความประสบความสำเร็จ อุวาปมังในการแสดงตลอดกาลนานโสวหังข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมถวายเครื่องเส้นสังเวยต่อองค์พระพิฆเนศเทวาจงมารับและเทพทั้งหลายอุวะปมังอุกาตะ ตูปะ พยัญชนะสัมปานังสาลีนังอุทะกังพุทธัสสะ อาหารเหล่านี้ข้าพเจ้าตั้งใจบูชา พระพิฆเนศอุโตวนังเพื่อประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองแก้วแหวนเงินทองสมความปรารถนาโสวนังยังพันเตสาธุ ได้ดอกไม้ เชิญเลยครับเชิญรอบๆเชิญรอบ ยังพันเตเดชบารมีโส ตังยาปมังโหตุปาตวาจะมหาบวงสวงบูชาเทวดายังจากาตุมหังโหตุมหาภมมากมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุปาตวาจะมหาบูชาเทวดายังจากาตุมหังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาสัมภเวสีตตาวนังโหตุมหาภมมากมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุปาตวาจะมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังจากาตุมหังโหตุโอนามะพันเตเดชบารมีมหาสัมภเวสีตตาวนังโหตุมหาราชา ทิวาปมังกจามิตุมเมติอริยสัจจังโหตุปิกเนเทวายังอุปาตวามหาเทวานาคปิกเนตุวานังยังพันเตเดชบารมีมหาภมมากมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุปาตวาจะมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังจากาตุมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาโสเทวโตมหาราชาปุเทวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววัง มุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาบูชาเทวดายังจากาตุมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาโสเทวโตมหาราชาสตานังคาจามิตุเมติอริยสัจจังภิกเววัง นิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาบวงสรวงเทวดายังจากาตุมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชา ยังโสหังพันเตเดชมาโสมหาราชาสตานังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีโอเทวราชากุมหาเทวายังพันเตนามะโสวะนังยังมหาราชาเทวาโสโหตุมหาราชา เทวานังมหาปมากมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาบูชาปิเนเทวายังปาตวารุกเทวาจมหาสุติเทวานังยังปาตวามหา ยังโหตุโคนามะพันเตเดช มหาราชาเทวาโสโหตุมหาพรหมากมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาภูตุเทวดายังยากาตุมังโหตุโกนามะพันเตเดชวาโสโหตุมหาราชาสตานังกาจามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาภูมากมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุปาตวาจมหาปูชาเทวดายังยากาตุมังโหตุมหาพรหมากมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุ โกนามะพันเตเดชวาโสมหาราชาสตานังกาชามิตุเมติอริยสัจจังภิกขเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโกนามะพันเตสาธุ
เปิดทำไม